วันนี้แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเกตค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับผม
มาแก้จมูกค่ะปลายจมูกบุ๋ม
อืม อืม
ใช่เคยถอดออกประมาณ6 ปีที่แล้ว
ครับผม
เคยเสริมแล้วก็ถอดออก
ก็คือตอนนี้ไม่มีซิลิโคนอยู่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเคที่มันบุ๋มนี่คือบุ๋มมา6 ปีเลยใช่ไหมครับ
ก็แต่ก่อนจะไม่เยอะแบบนี้
อื
ค่ะพอนานๆไปมันก็เหมือนกินเนื้อเยอะกว่าเดิม
ม คือเวลานานขึ้นมันก็เริ่มบุ๋มมากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะคนทักเยอะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แต่ก่อนไม่มีคนทัก
โอเค ได้เลยครับแล้วที่อยากมาแก้วันนี้เนี่ยอยากให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงครับ
ไม่บุ๋มปกติดูสวยธรรมชาติ
ไม่บุ๋ม สวยธรรมชาติถามความรู้สึกหนะครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
<laughs> จริงใจเต้นมาก
วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจมาทำที่นี่ล่ะครับผม
ก็มีเพื่อนแนะนำมา
อ๋อสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังทำอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ
อ๋อไม่เจ็บไม่คิด
ชิวชิวกว่าครั้งแรกที่เคยทำมาก
อื มไม่เจ็บมาแล้ว
ก็ปลายจมูกโอเคค่ะ
อ่า โอเคเนาะ
เดี๋ยวต้องดูตอนหายบวมอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืมอืม